อืม
99.99 ไม่เคยเห็นก็เคยกิน
โอ๊ย อสูรทำยังไงอะ
แบบเฮ้ยแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
เออ
กินหลักฐานเลย
เฮ้ยกลืนลงไปเลยเหรอ
ใช่กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไป ทะเล
อะอ้าว
ในทะเลเจนี่
That's it for me, can't get enough. Come live it up. Sabes qué pasa when I turn it up.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ครูมณี Channel เจนนี่ค่ะ
ฉัน พี่แอลค่ะ
นะคะพี่แอลค่ะวันนี้จะมาให้สาระความรู้เกี่ยวกับอะไรเอ่ย
โอ้ยเจนนี่พูดถึงความสาระความรู้ปุ๊บพี่แอลจะเขิน
<laughs>
เรียกว่าเป็นสิ่งที่มาเล่าให้ฟัง
อืม อ๋อ
Okay.
เอาเป็นสิ่งที่แบบพอรู้มาบ้าง
เออ
แล้วเอามาเล่าให้ฟังวันนี้พี่แอลจะมาพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
สิ่งสวยงามในท้องทะเล
อืม ค่ะ
แล้วก็มีความเป็นมงคลแล้วก็มั่นใจได้เลยว่านะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเคยรู้จักสัมผัสหรือว่าพูดถึงแล้วร้องอ๋อ
อืม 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 อ๋อ อ๋อพระเครื่องแน่เลยเป็นวัตถุมงคลอะไรอย่างงี้
ทะเล
อะอ้าว
ในทะเลเจนี่
แล้วว่าแต่วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอะไรเอ่ย
สิ่งที่พี่แอลจะมาบอกวันนี้นะคะเป็นความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งมงคลที่เราจะพูดถึงที่เราจะต้องเคยรู้จักและได้เคยสัมผัสนั่นก็คือนี่ค่ะ
เอ้ ยหอยสังเหรอคะ
ถูกต้องค่ะวันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องความมงคลแล้วก็ความเชื่อเกี่ยวกับหอยสังนะคะ
โอ้ อืม อือฮึ คือเคยเห็นแต่แบบในงานมงคล
เห็นไหมบอกแล้วว่า
งานแต่งอะไรอย่างงี้
99 99.99 ไม่เคยเห็นก็เคยกิน
อืม โอ๊ย
<laughs> ไม่ใช่ค่ะเรื่องราวเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะสรุปให้ง่ายๆ
อืม
ไม่ได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรงั้นไม่ใช่
อืม
เดี๋ยวพี่อาจจะพูดให้ฟังแบบกระชับรัดกุมเข้าใจง่ายแล้วก็อิน
โอ้โฮ
ไปกับความมงคล เรื่องราวมีอยู่ว่ามีอสูรเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อสูรเนี่ยได้ไปพบพระพรหมซึ่งพระพรหมเนี่ยในศาสนาฮินดูเนาะพระพรหมเนี่ยก็เป็นท่านที่ต้องคอยรักษาพระเวท
อือฮึ อือฮึพระเวทคืออะไร
พระเวทนี่คืออะไร นั่นไงพี่กะแล้วว่าต้องสงสัย
<laughs> ได้ยินพี่แอลพูดถึงคัมภีร์พระเวทพระเวทคืออะไร
ฉันเตรียมมา พระเวทเนี่ยเอาไว้ง่ายนะสมัยนี้พระเวทก็คือเหมือนตำรา
อือฮึ ค่ะ
อย่างเจนนี่เรียนหมอใช่ไหมก็ต้องอ่านตำราตำราในสมัยก่อนเรียกว่าพระเวท
เออ อือฮึ
อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวิชาความรู้ก็จะเป็นพระเวททั้งหมด
ค่ะ อุ๊ยแต่ตอนเจนนี่เรียนหมอนวดไม่ได้ใช้พระเวท
อันนั้นหัตถเวช
<laughs>
และทีเนี้ยพระพรหมเนี่ยเป็นผู้รักษาพระเวทใช่ไหมคะแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยพระพรหมเนี่ยได้เผลอหลับแล้วไม่ทันระวังตัว
อา อาเอ อืม อืม
ทำให้พระเวทเนี่ยไหลออกมาแล้วก็จะมีอสูร
เฮ้ย
อสูรเนี่ยก็ได้ไปพบว่าพระเวทเนี่ยไหลออกมาจากพระพรหม
แล้วเขาทำไงอะ
เขาก็เลยไปขโมย
เฮ้ย
ไปเอาพระเวทที่แบบเผลอไหลออกมาเนี่ยเชื่อกันว่าพระเวทเนี่ยเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดคือถ้าใครได้ครอบครองพระเวทนี่คือธานอส
อืม โอ้โอ้ก็คือผู้ครองโลกอุ๊ยแล้วยังไงอะพระเวทไปอยู่ในมือของอสูร
ประมาณนั้น ถูกต้อง ใช่แล้วทีนี้อสูรใช่ไหมก็ได้พระเวทไปแล้วต้องซ่อนตัวต้องหลบหนีเพราะว่า
อะฮะ
จะมีพระนารายณ์พระนารายณ์จะเป็นผู้ที่จะต้องตามกลับมา
ฉันทำยังไง อ้อ
ใช่แล้วอสูรเขาก็เลยหนีสมัยก่อนที่แบบซ่อนตัวได้ดีที่สุดก็คือมหาสมุทรเพราะว่า
โอ้หนีลงมหาสมุทรไปเลย
ใช่เพราะมันกว้างใหญ่ไพศาลมากถูกไหมในน้ำนางก็ลงไปในน้ำ
อ้าวแล้วไงต่อ เออ
ก็ไปหนีพระนารายณ์ก็ตามแล้วแบบคือแบบพระนารายณ์ก็เก่งมากไง
อืม ใช่
ตาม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 คือแบบจวนตัวแล้วจะถึงแล้ว
โอ้โฮ เห็นภาพเลยอะ
อสูรทำยังไง
อสูรทำยังไงอะ
แบบเฮ้ยแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
เออ
กินหลักฐานเลย
เฮ้ยกลืนลงไปเลยเหรอ
ใช่กลืนเข้าไปกลืนเข้าไปกลืนเข้าไป
กลืนพระเวทเข้าไปเลย
ถูกต้องทีนี้ไปอยู่ในท้องพระนารายณ์ทำไงเอาขึ้นมาสอบถามอสูรบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือกลืนเข้าไปแล้วฉันไงฉันก็ไม่คายใช่ไหม
อา อสูรก็ไม่ยอมคืน
อ่ะแน่นอนสิได้ไปแล้วพระนารายณ์ซึ่งมีฤทธิ์อยู่แล้วเขาก็เลยแบบจับอสูรตอนนี้พี่อาจจะเรียกว่าสังอสูรนะเพราะว่าไปอยู่ในทะเลละ
ไม่ยอม อา อ๋อพอเขาไปอยู่ในทะเลก็เป็นสัง
เออ ใช่เขาแปลงสังใช่และที่
สังอย่างเงี้ยเหรอ
สมัยก่อนไม่เป็นแบบนี้เพราะว่าพระนารายณ์เนี่ยไปบีบ
อ๋อ เฮ้ย
เพราะว่าอสูรได้กลืนพระเวทก็เลยบีบปากบีบให้คายนี่ไงเป็นรอยเห็นปะ
อืมๆๆ อ๋อที่เราจะเห็นรูปร่างของหอยสังเนี่ยนะคะจะมีเหมือนรอยมือ
เออ ใช่ ใช่ที่มันเป็นแบบ ริ้วๆอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียก
อ๋
Okay.
ว่า
อ
รอยพระหัตถ์พระนารายณ์ที่อยู่ในหอยแล้วก็จะยาวๆยาวอย่างนี้เพราะว่ารีดพระเวทออกมา
อืม อ๋อ
พระนารายณ์ก็ได้พระเวทคืน
ได้พระเวทคืนนะตกลง
ถูกใช่ได้คืนแต่ว่าก็ต้องสาปเพื่อเป็นการทำโทษ
อ๋อ เออเจ้าสังอสูรอะนะ
ใช่ก็สาปว่าจะให้อยู่ในทะเลไม่ให้ขึ้นมาข้างบนแต่ว่า
อืม ก็คือให้เขาเป็น
เป็นหอยที่อยู่แบบท้องทะเลเลยใช่ใช่
หอยสังอยู่ในทะเลไปตลอดเลย อ๋อ
แต่ในคำสาปก็มีคำพรว่า
อืม
ไหนๆเนี่ยในปากเขาเนี่ยเขาเรียกว่าครั้งหนึ่งเคยเก็บ
พระเวท
พระเวทใช่
เคยเก็บของดีไปแล้วอะ
เออ เก็บของมีค่าก็จะให้ร่วมงานมงคลของมนุษย์
อื
เช่นหากมนุษย์เนี่ยได้ทำการมงคล
ม อืม
ก็จะเอาหอยเนี่ยมาใช้ในพิธีนั้นด้วยมาร่วมงาน
อื
เจนนี่เคยเห็นไหมเคยเห็นที่แบบว่าเวลาเราไปร่วมงาน
ม อ๋อเวลาที่เขาแบบรดน้ำสัง
ถูกต้องรดน้ำสังแล้วก็น้ำใส่ลงไปแล้วน้ำที่ออกมาจากปากหอยเนี่ยจะเชื่อว่าเป็นน้ำมงคล
อื ม นะเป็นแบบน้ำศักดิ์สิทธิ์
ใช่น้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ค่ะ
อาน้ำที่แบบเต็มไปด้วยความเป็นสิริมงคลสิ่งที่ดีนะคะโอ้
ใช่ เพราะว่าในนี้เคยได้เป็นที่เก็บรักษาพระเวท
แบบนี้นี่เอง อืมดังนั้นสิ่งที่ออกมาจากหอยสัง
ใช่
ก็คือจะเป็นสิ่งมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เพียงแต่น้ำเท่านั้น
สิ่งมงคล ใช่ ยังมีเสียงด้วย
อ๋อเขามีเสียงด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เสียงเขาเป็นยังไงอะ
การเป่าหอยเนี่ยบางทีอาจจะไม่ค่อยได้ยินเพราะว่าส่วนมากจะเป็นพราหมณ์ที่ทำการเขาจะตัดช่วงของตรงนี้นะคะแล้วก็เป่าเสียงเนี่ยเสียงในการเป่าหอยออกมาจะดังแบบโอม
อือๆ อะฮะ โอม
ใช่
อุ๊ยโอมเนี่ยเหมือนเป็นคำที่แบบเราจะได้ยินเวลาที่ก่อนที่เขาจะแบบร่ายบทสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ถูก เป็นคำมนต์คำขึ้นต้นมนต์คาถาอะไรเงี้ยเป็นความมงคล
อือฮึ อ๋
เขาก็จะใช้
Okay.
อ
กัน อ๋อเดี๋ยวมีอีกอย่างที่พี่อยากบอกหอยเนี่ยนะเขาจะมีแบบเวียนซ้ายกับเวียนขวาวิธีการดูหอยนะคะเวียนซ้ายเวียนขวาเนี่ยให้เจนนี่เนี่ยเอาก้นหอยเข้าหาตัวเอง
อือฮึ อ
และเจนนี่
Okay.
า
ก็จะเห็นว่าปากหอยเนี่ยอยู่ทางไหนถ้าปากหอยอยู่ทางซ้ายเรียกว่าเวียนซ้ายแต่ถ้าปากหอยอยู่ทางขวาเมื่อไหร่นะเจนนี่เขาจะเรียกว่ามหาสัง
อือฮึ อื ม ค่ะ อ๋อ
มหาสังเนี่ยจะมีความเป็นมงคลมากเลยนะอย่างหอยสังธรรมดาเราจะเรียกเป็นขอนแต่ถ้าเวียนขวาปุ๊บเรียกมหาสังเขาจะเรียกเป็นองค์
อือฮึ อุ๊ยแล้วก็มีเยอะไหมคะ
น้อยมาก1 ล้านตัวเนี่ยจะมีแค่ตัวเดียว เราดูออกแล้วเนาะว่าเวียนซ้ายเวียนขวาแล้วก็มีรอยพระหัตถ์แล้วก็ที่หอยเนี่ยก็จะเป็นรอยนิ้วมือพระนารายณ์ที่เราพูดกันว่าเป็นความมงคลแล้วก็
อือฮึ ใช่
พี่แอลเคยได้พูดคุยกับลูกค้าอะไรเงี้ยก็จะมาสั่งทำเป็นเครื่องประดับอย่างหอยชิ้นเล็กอย่างเงี้ยเราก็จะมาทำเป็นจี้แต่ว่าเอาให้เห็นภาพชัดๆเลยนะคะเจนนี่อย่างขอนนี้
อืม อือฮึ อา
นะคะเป็นหอยสัง
สวย
ทรงเครื่องทองน้ำหนักเนี่ยประมาณ6 บาทเลยนะคะสำหรับขอนนี้ใช่ค่ะ
นี่คือทองคำแท้เหรอคะ
96.5 เลย
เท่าไรอะคะพี่แอล
ชิ้นนี้เนี่ย 200,000 XX จ้ะแต่ว่าเจนนี่ในฐานะที่เราคุ้นเคยกันถ้าน้องเจนนี่สนใจพี่แอลก็จะมีราคาพิเศษให้
อือฮึ พิเศษเหรอคะ
ใช่แล้ว
ยังไง
ก็ 300,000 X จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวธรรมดา40พิเศษ50
ถูกต้องนะคะ
หนูขอซื้อแบบราคาคนธรรมดาแล้วกันนะคะ
เจนนี่เอาอย่างนี้นะเจนนี่ลองมโนนะว่าแบบในงานแต่งงานของเจนนี่แล้วแบบพ่อสามีเนี่ยได้เอาสังขรณ์เนี้ย
อืม อื ม
มาเป็นของขวัญ
ขอบคุณค่ะ
แล้วมันจะเป็นแบบลองคิดดูนะว่าแบบหอยชิ้นเนี้ยนะขอนนี้น่ะเคยร่วมงานอยู่ในปู่ย่าแล้วก็มาสู่พ่อแม่แล้วตอนนี้พ่อได้เอามามอบให้เจนนี่เพื่อให้รักษาไว้
โอเคค่ะหนูจะเก็บไว้เป็นมรดก
อ๋อไม่ใช่เจนนี่จ๋าตื่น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 
หนูต้องตื่นแล้วเหรอคะ
ใช่ต้องตื่นแล้วจ้ะ
อินไปหน่อย
ยังไม่จบแค่นั้นสมมติว่าถ้าเจนนี่เรื่องสมมุตินะเจนนี่ได้ครอบครองไปแล้วไปถึงรุ่นลูกของเจนนี่เนี่ยเวลาลูกใช่ไหมลูกซึ่งเป็นสิ่งที่รักของเรามากๆแล้วเนี่ยแต่งงานแล้วก็เป็นงานมงคลแล้วเจนนี่เนี่ยก็เอาสังขรณ์เนี่ยนะไปมอบให้เขาในงานแต่งงานซึ่งแบบมูลค่านะตอนนั้นนะเจนนี่เอ้ย
อืม อาจจะเป็นหลักล้าน
ใช่ เนี่ยค่ะพี่ว่าคุ้มนะ พี่ให้ 3x
นี่ก็คือสาระที่นำมาฝากกันนะคะ
อย่าเรียกว่าสาระเลยค่ะเรียกว่าความบันเทิงซะมากกว่านะคะเกี่ยวกับเรื่องสังหอยสัง
แต่ก็แฝงไปด้วยสาระนะคะที่เฮ้ยเจนนี่ก็แบบไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ
อือฮึ ใช่เพราะก่อนหน้านี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ค่ะรู้
อ่านตำราเล่มเดียวกัน
ถูกต้องก็มาแบ่งปัน
เอาละค่ะอย่างไรแล้วก็ดีนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะคะติดตามครูมณี Channel ใน EP ต่อไปนะคะ วันนี้เจนนี่แล้วก็พี่แอลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
That seems to me can't get enough. Come leave it up.
Action หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
เมื่อกี้เขาไม่ได้คัดหรอก มันดูจริงใช่ไหม
หนูนี่ลุ้น
อุ๊ยตายแล้วขอโทษค่ะขอโทษขอโทษ ผู้กำกับต้องนับแล้วก็ทำอย่างนี้ให้ด้วย
เอาเหรอ เอาเหรอต้องตรงนี้ไหม
เออ ใช่โหก่อกล้องเลย
เสียงผู้กำกับเข้าก็